โอเค โอเคผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ
เอ็ม หลาบ x2
สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมก็มันมีกิจกรรมเข้ามา สองสาม อย่างนะครับ ก็เป็นนักตู้สุ่มนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ไว้สำหรับเล่นได้รับท่าฟรีเลยนะผม ก็ก่อนที่จะไปดูนะผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องสำหรับแอคทูนด้วยนะผมก็ถ้าเกิดว่าใครตามเสร็จมาแล้วทำตามที่ผมบอกมาแล้วก็ไปดูเลยดีกว่าครับกิจกรรมแรกก็คือที่ Lucky Royale เลยนะผมก็มีคิดคู่เข้ามาใหม่นะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากดูผมสุ่มก็ขอให้คลิปนี้คลิปนี้ถึงสิบไลค์ครับ เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนะผม ก็มันจะบวก damage หนึ่งนะครับแม่นยำสองแล้วก็ความเร็ว reload หนึ่งนะครับ เนี่ยเป็น skin ปืนเลยนะผมก็เป็นปืนลายไฟแล้วก็ลายหิมะลายน้ำแข็งนะครับ ส่วนส่วนตอนถือก็จะเป็นแบบนี้เลยครับสองข้างนะครับ แล้วก็พร้อมควงไปเลยครับผม ตอนนี้ผมได้ทำการสุ่มไปหนึ่งครั้งนะครับที่เก้าเพชร มันก็จะมีที่เก้าเพชรนะครับสี่สิบเก้าแล้วก็เก้าเก้า ร้อยสี่เก้า สองร้อยสี่สิบเก้า สามร้อยสี่สิบเก้า สี่ร้อยสี่สิบเก้า ห้าร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะครับผมก็ถือว่าใช้เพชรเยอะอยู่เหมือนกันนะเกือบสองพันกว่าเพชรได้นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครผมจะใช้งบแค่พันห้านะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูก็ฝากกดเตรียมกดติดตามกดไลค์กดแชร์มา กดยัง กดแล้วรอกิจกรรมหน้าได้เลยครับ ก็ไปดูกันต่อไปเลยดีกว่าครับทุกคน ก็บัตรสร้างห้อง top up อันนี้ก็มันมาแล้ว อันนี้ผมขอไม่นั่นดีกว่านะครับผมก็อันนี้เป็นรับบัตรสร้างห้องนะครับ เติมครบหนึ่งเพชรนะครับ ก็จะเติมกี่เพชรก็ได้นะครับ อันนี้ก็กิจกรรมตั้งแต่วันที่สิบแปดจนถึงวันที่สิบแปดแค่มาแค่วันเดียวนะครับผม ก็วันนี้วันที่สิบแปดนะครับ ก็มาแค่วันนี้วันเดียวก็รีบไปซื้อกันได้เลยนะครับแค่หนึ่งเพชรนะครับ ก็เดี๋ยวรู้ดูอย่างต่อไปกันเลยเดียวครับไปอย่างต่อไปก็คือท่าทางเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวหาแป๊บนะครับเป็นท่าทางนะครับลองเล่นสิบรอบนะครับ ตั้งแต่กิจกิจกรรมตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะครับ จนถึงวันที่ยี่สิบหกแค่วันเดียวนะผม ก็เดี๋ยวดูท่าทางกันดีกว่าครับผม ก็โหท่าโคตรแดนแล้วท่านี้นะครับดูอีกรอบหนึ่งครับทุกคน ดูอีกรอบหนึ่งยกขาแล้วก็เต้นแดนนะครับ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องคำหลับเอ็กทูด้วยนะผมและถ้าเกิดว่าใครชอบก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูอยากให้ผมสุ่ม ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์สักสามครั้งนะครับ อย่าเกินสามนะทุกคน ขอแค่สามครั้งพอ บ๊ายบายครับสำหรับ เอ็กทู ทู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 